ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นัทนะคะเป็นผู้ช่วยอาจารย์ภัสต์ค่ะ
อ่าอาจารย์ภัสต์ Astronumber ค่ะ ที่ปรึกษาให้กับนักธุรกิจโดยใช้วิชาโหราศาสตร์แล้วก็เลขศาสตร์ค่ะ
ค่ะ วันนี้มาในรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หลายคนน่ะมี plan อาจารย์ว่าอยากจะมีบ้านใหม่ รถใหม่ เปลี่ยนงานใหม่
อืม
แต่สำหรับอย่างนัทเองอะค่ะ เปลี่ยนซีรีส์หน้าใหม่ค่ะ
เปลี่ยนหน้าใหม่ เออ
เชื่อว่าหลายคนน่ะก็คือแบบดูแหละว่าแบบปีนี้ฉันจะต้องฉีดตรงนั้นจิ้มตรงนี้หรือต้องเสริมอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะมาถามเรื่องของฤกษ์ผานาทีฤกษ์
โอเค ก็คือจริงๆเรื่องของใบหน้าเนาะ มันก็คือสัมพันธ์กับเรื่องของฮวงจุ้ย โง่เฮงใบหน้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ย เขาเรียกว่ามีดาวประจำตำแหน่งเทพที่ดูแล หรือว่าเกี่ยวข้องกับดาวนั้นๆอยู่แล้วนะคะในในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างใบหน้า
อืม ค่ะ
หรือว่าแก้ไขศัลยกรรมอะไรต่างๆ ถามว่าทำแล้วมันจะดีขึ้นไหมในทางในทางดวงชะตาเนี่ย ช่วยแน่นอน
อื
อ่าแต่ต้องทำให้ถูกวันที่เลือกหมอให้ถูก
ม
เลือกวันเวลาให้ถูกนะคะ แล้วก็แก้ให้ถูกกับจุดที่ต้องปรับแก้จริงๆ มันถึงจะได้ประโยชน์
อืม
การคุยไปที่ฤกษ์อันเนี้ยจะไปกันที่ฤกษ์ของศัลยกรรมเพื่อความสวยงาม
สวยงามค่ะ
สวยงามนะ
อ่าใช่
ไม่ได้พูดถึงการผ่าตัด อย่างอื่นนะคะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
อ่าทีนี้ในเรื่องของการวางฤกษ์สวยงามเนี่ย ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะ การหาหมอดี
อืม
หาหมอเก่งๆเนี่ย เราหาจากรีวิวได้
ค่ะ
อืม แต่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าหมอดีหมอเก่งบางครั้งบางเวลาเนี่ย ถ้าเราเลือกเวลาผิดอะช่วงเวลานั้นอาจจะมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของคุณหมอ
อืม
ไม่ใช่ว่าหมอเหนื่อยหมอล้านะ แต่มันเป็นเป็นการเคลื่อนย้ายของดวงดาว
อ่า
มันมีผลต่อสภาวะอารมณ์ความรู้สึกการผ่าตัดในเวลานั้นนะคะ
ค่ะ อืม
จะสวยไม่สวยก็อยู่ที่อารมณ์คุณหมอด้วยเหมือนกัน อ่าวันนั้นจะหงุดหงิดกับผู้ช่วยไหม <laughs> ก็เคยเจอ
อ่า ใช่ใช่ใช่เคยเจอคือแบบว่าเถียงกันข้ามไปข้ามมา
อ่า เราเลือก เราเลือกหมอแล้ว หมอรีวิวเยอะด้วย หมอเคยทำให้กับดารานักแสดงด้วย
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
วันนั้นไปแล้วเป็นไง
ก็ไปถึงปุ๊บคุณหมอเข้ามาอ่ะสวัสดีค่ะคนไข้แล้วเหมือนแบบผู้ช่วยเตรียมอะไรไม่ถูกใจคุณหมอสักอย่างหนึ่งก็ ดิฉันก็อ้าปากค้างค่ะแต่ก็ไม่ทำก็เถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันไป
อ่า วันนั้นคือทำเกี่ยวกับ
ฟันอ่ะ
อ่าฟานทำวีเนียร์
ใช
อ่าเขาก็เถียงกันไปเถียงกันมาสรุปลงที่คนไข้หมอทำไปบ่นไปทำไปบ่นไป
่
คิดว่า ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงคะ ก็ต้องไปแก้
แก้สามสี่รอบ
อ่า ไปแก้สามสี่รอบนะคะเลยเป็นที่มาว่าวันนี้เลยอยากจะให้อาจารย์ทำคอนเทนต์
อ่า ใช่ใช่
อ่า จะได้แนะนำคนอื่นว่าเออถ้าไม่อยากแก้แล้วเนี่ย มันต้องยังไง
อืม อืมอยากเจ็บแล้วจบค่ะ
เออ
เจ็บแล้วจบทีเดียว
ใช่ไหมแค่ครั้งเดียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดาวแต่ละดวงในบนใบหน้าเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรบ้าง แล้วก็คือจุดไหนของใบหน้า รูปหน้าหรือว่ากรอบหน้าค่ะ อันเนี้ยก็จะมีถ้าเป็นในส่วนของ ดาวจันทร์ก็จะเป็นคนที่มีลักษณะของดาวจันทร์เนี่ยรูปหน้าจะเป็นรูปไข่ แต่ถ้าดาวอังคารเด่นเนี่ยน่าจะมีความ เอ่อเป็นเหลี่ยมเป็นคมนิดนึง อ่าดาวอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยน่าจะเป็นเหลี่ยมเป็นคมเป็นมีโหนกที่ชัดเจนอะไรทำนองนี้นะคะแต่ถ้าดาวพฤหัสเด่นนะคะดาวพฤหัสเด่นไม่ได้บอกว่าเป็นเกิดวันพฤหัสนะแต่ดาวพฤหัสเด่นอย่างเช่นมีดาวพฤหัสกุมลัคนาหรือมีดาวพฤหัสเป็นมหาอุดเป็นมหาจักรอะไรทำนองนี้รูปหน้าเนี่ยจะมีความเป็นแบบสี่เหลี่ยม
อืม
ถ้าเป็นในส่วนของดาวพระราหูหน้าสองสองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้ กรอบหน้าจะมีความไม่เท่ากันถ้าเป็นคนที่มีดาวพระเกตเด่นเนี่ยหันด้านข้างนิดนึงค่ะคุณนัทอ่าในส่วนของหน้าผากเนี่ยช่วงเนี้ยจะสูง อ่าแล้วก็จะมีช่วงตรงเนี้ยช่วงหน้าตรงเนี้ยสั้นอันนี้คือดาวพระเกตคือจะมีความไม่สมส่วนของใบหน้าส่วนใดส่วนหนึ่งอยู่โอเคค่ะหันตรง
อืม
อ่าในส่วนของหน้าผากเนี่ยจริงๆเราจะแทน ด้วยดาวเกตนะเพราะเป็นจุดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับตาที่สาม การสัมผัสกับสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติหรือว่าสิ่งที่อยู่เหนือเศียรของเราขึ้นไปทำสมาธิเนี่ยเราก็จะมีการเปิดตาที่สามหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับตรงเนี้ย ที่หน้าผากของเราอืมคนที่ดาวเกตดีตรงนี้หน้าผากจะสูงนะคะการเปิดตรงนี้ทำให้อะไรทำให้เราเนี่ยโหเป็นคนที่ดูเป็นคนมีบารมีให้เรียบร้อยเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดรับทรัพย์ของเรา
อืม อืม อืม
อืมเป็นจุดรับทรัพย์ถ้าเป็นบ้านก็เหมือนเป็นลานลานรับทรัพย์ของเราเหมือนกันนะนะหน้าผากอ่าเพราะฉะนั้นเปิดเอาไว้
อื ม
นะคะอ่าทีนี้ในส่วนของคิ้ว คิ้วเนี่ยลักษณะนี้ก็คือดาวศุกร์
อืม
อ่าถ้าคนที่ดาวศุกร์เด่นคิ้วจะสวยได้รูป เพราะฉะนั้น สังเกตได้ว่ายุคนี้ที่แบบคนจะไปสักคิ้วบอกว่าสักแล้วเป็นยังไงรับทรัพย์
อืม อ่าสักโงเห้ง
ได้เสน่ห์อ่าสักคิ้วรับทรัพย์สักสักคิ้วแล้วมีเสน่ห์มากขึ้นจริงไหมจริงเพราะว่าดาวศุกร์อ่ะคือเกี่ยวข้องกับคิ้ว
อืม อืม
ทั้งสองข้างคือถ้าคิ้วเขาเรียกว่าเป็นมงกุฎของหน้าใช่ไหม
อืม
อ่าถ้าเกิดว่าคิ้วมันได้รูปแล้วก็จัดทรงสวยอะค่ะจะทำให้ตัวเราเนี่ยได้มีโอกาสเปิดในเรื่องของเสน่ห์อ่าบางคนมีคิ้วแล้วสวยขึ้น ตื่นขึ้นมาไม่มีคิ้วแล้วหน้าเป็นไงอะเหมือนเต้าหู้อย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม ก็เลยพอมีคิ้วเออดูคมดูอะไรมากขึ้นนะคะพอเป็นที่รักมีเสน่ห์เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสหาเงินได้มากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นซึ่งดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับเสน่ห์เมตตามหานิยมแล้วก็เรื่องของการเงินอยู่แล้ว
อืม อืม
นะทีนี้คิ้วมันรับกับอะไร ตาค่ะ ตาดวงตาเราเนี่ยตาก่อนนะ อ่าเกี่ยวข้องกับการมองเห็นใช่ไหมคะเกี่ยวข้องกับวิสัยทัศน์เพราะฉะนั้นดวงตาเนี่ยเกี่ยวข้องกับดาวอาทิตย์ อ่าดาวอาทิตย์เนี่ยคือดวงตาเนาะเพราะฉะนั้นใครที่ตามองไปแล้วเนี่ยตาสวยตาเป็นประกายเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าคนคนนี้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล
อืม
ตามองไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีพลังเนี่ยคนคนนี้สามารถเป็นผู้นำได้มองที่แววตาเนี่ยเราจะรู้เลยนะคะอ่าแต่ถ้าตาขุ่นตามัวเนี่ยรู้ไว้เลยว่า
อายุ
จริงๆแล้วมันเป็นของเรื่องวิสัยทัศน์ได้ด้วยเอออาจจะสภาวะความเป็นผู้นำหรือว่าการ
อ๋อ อืม
การมองอนาคตเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับคนที่มีแววตาที่แบบ
ชัด
อ่า
สวยเป็นประกาย
ใช่
อืม
ใช่ดวงตาเนี่ยเลยเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับผู้นำนะคนที่ต้องอยู่ในตำแหน่งงานที่สูงเนี่ยอาจจะต้องรักษาสภาพของแววตาดวงตาให้มันมีพลังอยู่เสมอเวลาเราคุยกับใครเราก็จะมองตาเขาใช่ไหมเพราะฉะนั้นดวงตาเนี่ยสำคัญมากคือดาวอาทิตย์ค่ะอืม หางตาหรือว่าขนตาเนี่ยเกี่ยวข้องกับดาวศุกร์ อ่า เวลาเขียนเนี่ยเหมือนเหมือนของคุณนัทหันด้านข้างไหมหรือยังไง เนี่ยเขาจะกรีดตาแล้วก็ให้ให้เหมือนรอยเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้
อายไลเนอร์ค่ะอายไลเนอร์
อ่าอายไลเนอร์เนี่ย
เฉียงเฉียงขึ้นไปหน่อย
มันจะต้องขึ้น ไปข้างบนหน่อยให้มันเฉียงขึ้นหน่อย หางตาเนี่ยคือดาวศุกร์ด้วยเหมือนกันถ้าอยากจะให้ความรักดีการเงินดีเนี่ยต้องกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ให้ให้หางเนี่ยขึ้นไป เหมือนชี้ขึ้นนะคะบางคนตาตกก็กรีดอันนี้แหละให้มันดูขึ้นนิดนึงบางคนตาเล็กก็กรีดให้มันดูเข้มให้มันดูมีพลัง
อือฮึ อืม อืมอืมเป็นชั้นอืม
พอแต่ถ้ากรีดข้างหน้าในส่วนของข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเพิ่มกรอบของดวงตาให้ชัดใช่ไหมก็เป็นการเพิ่มกรอบของดาวอาทิตย์แต่ถ้าข้างหลังเนี่ย
อาทิตย์
กรีดขึ้นมาเนี่ย จะเป็นดาวศุกร์อ่าจะเพิ่มพลังงานคนละเรื่องกันนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นการเสริมเติมแต่งดวงชะตาได้ด้วย
อืม
ต่อมา เรื่องของจมูกจมูกเนี่ยคือดาวอังคารค่ะคนจีนส่วนใหญ่ก็จะให้ความสำคัญกับดาวอังคารนะเพราะอะไรดาวอังคารเนี่ย จะเปรียบเสมือนคนที่มีความกล้าหาญ
อือฮึ
อ่าดาวอังคารเป็นดาวแห่งความกล้าหาญกล้าแข็งขยันเหมือนเป็นคน active ตลอดเวลานะคะคือดาวอังคารเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเราไปสมัครงานบางทีถ้ามีซินแสมาดูเขาจะดูจมูกก่อนจมูกสิงจมูกอะไรก็ว่าไป
อือฮึ
ซึ่งคนที่มีเนื้อเยอะเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่มีความมีอำนาจมีบารมี อ่ามีความกล้าหาญมีความเป็นผู้นำนะคะแล้วก็ไม่ค่อยกลัวอะไรไม่ค่อยกลัวอุปสรรคไม่ค่อยกลัวการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นอ่ะการทำให้จมูกเล็กเกินไปอ่ะ
อืม อืม
มันลดสภาวะนั้น
อ่า
ลดสภาวะของความกล้าหาญมันจะกลายเป็นว่าคุณอ่ะมีความเป็นผู้ตาม
อืม
อืมอย่าถ้าสมมติว่าคุณต้องไปทำจมูกอ่ะอย่าไปพยายามตัดปีกหรือตัดอะไรให้มันดูเล็กมากจนเกินไป
อืม
นะคะต้องให้จมูกเนี่ยเอ่อมีเนื้อแล้วก็ได้รูปนะคะแล้วก็การที่แบบมีรูจมูกที่แบบว่ามันเปิดอะถ้าเรามองข้างหน้าแล้วมันเปิดมากเกินไปอันนี้ก็ไม่ work เหมือนกัน
อืม
นะคะมันจะเก็บเหมือนเก็บพลังได้ไม่ดีหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเก็บเงินอาจจะเก็บไม่อยู่อะไรทำนองนี้นะ
อืม
ก็คืออ่ะยุคสมัยนิยมเนี่ยตอนนี้เขาชอบทำให้จมูกเล็ก
อืม
อันนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะ
อืม
อ่าไม่ใช่เรื่องดีนะคะคือให้ดีอ่ะยังไงต้องมีจุดตรงตรงเนี้ย ให้มันหนาๆอืม นะคะอันนี้คือตัวแทนของความกล้าหาญ ความกล้าตัดสินใจอะไรพวกนี้นะคะคืออันนี้คือดาวอังคารจมูก
ที่จะไปทำเลยค่ะตอนนี้
อืม อืม ก็ไปทำค่ะ
<laughs>
<laughs> ไปทำก็ไปทำค่ะ <laughs> อยากไปทำก็ไปทำก็อาจจะทำให้แบบว่ามัน ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันไม่เท่ากันแหละใช่ไหมมันไม่เท่ากันก็ไปทำให้มันสมมาตรค่ะความสมมาตรก็คือมีความสมดุล
อืม
ของใบหน้าก็
อืม
เปรียบเสมือนเรื่องของอาชีพเรื่องของหลักฐานฐานะอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
อืม เกี่ยวไหมอาจารย์มันเหมือนแบบพอมันไม่สมดุลอะด้วยความที่มันเป็นดาวอังคารเนาะเป็นพลังบางทีพลังเราก็มีแล้วก็ไม่มีมีแล้วก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหม
มันเป็นเรื่องของความกล้าหาญกล้าตัดสินใจมากกว่าว่าบางทีเราไม่ค่อยกล้าตัดสินใจทำอะไรแบบ
อ๋อ อืมอืม
กล้ากล้ากลัวๆอย่างเงี้ยอืม
อืม
ทีนี้ต่อมาจมูกแล้วเนาะก็จะเป็นปากปากเนี่ยก็คือดาวพุธ อ่าดาวพุธแต่ว่าถ้าเป็นริมฝีปากเนี่ยก็จะโหริมฝีปากเนี่ยเรื่องใหญ่เหมือนกันนะก็จะมีทั้งดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
สังเกตไหมว่าดาวศุกร์อยู่หลายจุดมากเลยนะคะที่เขาบอกว่าไปสักปากอ่าทำให้ปากดูอิ่มเอิบอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้คำพูดวาจาที่เกี่ยวข้องกับดาวพุธเนี่ยดีขึ้นเจรจาแล้วแบบน่าสนใจมากขึ้นมีวาทศิลป์มากขึ้นเอาจริงๆเวลาเราพูดอะจุดที่คนมองอะคนอาจจะมองที่ตาเราบ้างนะถ้าถ้าดวงตาเรามีพลังแต่ส่วนใหญ่คนจะสังเกตรูปปากเรา
อืม อืมจริง
เพราะฉะนั้นรูปปากเราอะสำคัญมากนะคะทำให้ปากดูอวบอิ่มหรือว่าอะไรก็ตามปากเป็นรูปกระจับอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้การพูดการค้าการขายนะคะดีขึ้นการเจรจาพาทีเนี่ยน่าฟังมากขึ้น นะ ก็เกี่ยวข้องกับดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะ
อืม
ก็เกี่ยวไหมเกี่ยวนะคะอ่า ต่อมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปากด้านข้าง เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้หักอ่ามุมปาก
มุมปาก
ตรงนี้นะคะตรงนี้เกี่ยวข้องกับดาวศุกร์เต็มๆเลย เนื้อปากบางทียังเกี่ยวข้องกับดาวพุธดาวพุธนะแต่พอเป็นริมฝีปากด้านข้างอ่ะมุมปากเนี่ย
อืม
ถ้าทำให้มันเชิดขึ้นนิดนึงอ่ะตรงนี้คือดาวศุกร์จะเสริมเรื่องการเงินได้ด้วย
อืม
สังเกตปากดาราคนหนึ่งที่อาจารย์ชอบพูดถึงมากเลยคุณซีศิวัฒน์ปากน่ามองไหม
อ๋อใช่
อืมปากเขาเหมือนจะยิ้มตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะ
คือการทำให้ปากเนี่ยมัน มันขึ้นมา
อืม
เอออันนี้คือรูปปากที่ดีเหมือนมองไปแล้วแบบเหมือนคนคนนี้ยิ้มตลอด
อืม
อ่าก็จะสามารถเรียกทรัพย์ได้นะคะอ่ะต่อมาคาง คางเนี่ยจริงๆเกี่ยวข้องกับดาวเลขสามคือดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์อีกเหมือนกัน
อืม
มีดาวเจ็ดอะอยู่ ดาวเสาร์อ่ะอยู่ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับกราม อ่ามีหลายดาวนะตรงเนี้ยก็จะมีดาวอังคารด้วยนะคะคนที่มีคางรูปรูปคางที่ชัดๆเลยอ่ะอ่าหรือว่ามีบุ๋มลงไปอ่ะแสดงว่าดาวอังคารเด่น
อืม อืม
ไม่เสียนะคะแต่ของอาจารย์เนี่ยโหแทบจะไม่มีคางเลย อันเนี้ยถ้าอยากจะได้ความกล้าหาญหรือว่าความชัดเจนมีพลังมากขึ้นอาจจะต้องทำคางให้มันชัด ก็จะเสริมตรงนี้ได้เหมือนกันอ่าทำคางให้มันชัดขึ้นมีรูปร่างรูปทรงที่มันเข้าสอดรับกับใบหน้านะคะก็จะเสริมได้เหมือนกันอ่าทีนี้โหนกแก้มโหนกแก้มเนี่ยคือดาวเสาร์
อืม
อ่าดาวเสาร์หมายถึงอะไรคนจีนชอบเหมือนกันคนที่มีโหนกแก้มเนี่ยแต่ไม่ใช่ว่าโหนกแก้มแล้วเป็นกระดูกเป็นกรามอะไรขนาดนั้นนะเป็นโหนกแก้มมันเป็นเหมือน ความจริงจังการเป็นคนมีโฟกัสนั่นก็คือดาวเสาร์นั่นเองอืม
อืม
การรู้จักเก็บรู้จักออมใจใหญ่ อ่ารู้จักการบริหารจัดการมีอำนาจอย่างเงี้ยนะคะก็คือต้องมีโหนกแก้ม ขึ้นมารู้จักอดทนอดกลั้นรู้จักรอคอยนะคะเนี่ยก็คือดาวเสาร์เหมือนกันก็คือโหนกแก้มอืม ประมาณนี้อันนี้คือดาวแต่ละดวงที่อยู่บนใบหน้าส่วนผิวหน้าคือดาวจันทร์
อืม
อ่าผิวหน้าที่ดูละเอียด
อืม
อ่าไม่มีฝ้าไม่มีสิวไม่มีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นดาวจันทร์ถ้าเราสามารถรักษาดาวจันทร์ได้ดีเนี่ยก็จะหมายถึงเมตตามหานิยมได้เหมือนกันนะคะ
อืม
เห็นไหมว่าผู้หญิงอ่ะจะมีผิวหน้าที่ดีกว่าผู้ชาย
ใช่ค่ะ
เพราะผู้หญิงอ่ะเป็นตัวแทนของดาวจันทร์แต่ผู้ชายคือตัวแทนของดาวอังคารเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่รูปหน้าของผู้ชายอ่ะก็จะมีความเป็นโครงที่คมเข้มชัด
อืม อืม
อ่าดาวมันจะมีสองประเภทเป็นดาวศุภเคราะห์กับดาวบาปเคราะห์ดาวศุภเคราะห์ถ้าของใครเด่นเนี่ยน่าจะเป็นมนมน อ่ารูปหน้าก็จะแบบน่ารักน่ารักจิ้มลิ้มนะดาวศุภเคราะห์แต่ถ้าดาวบาปเคราะห์เนี่ยก็จะเป็นโครงเป็นสันเป็นอ่าอะไรที่เป็นเหลี่ยมที่มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นดาวบาปเคราะห์ซึ่งดาวบาปเคราะห์จะเป็นตัวแทนของเพศชายดาวศุภเคราะห์เป็นตัวแทนของเพศหญิง
อืม ค่ะ
อืมประมาณนี้อันนี้คือตัวแทนของดาวถ้าใครอยากจะเสริมด้านไหนก็ไปจัดการกับตรงนั้นอยากเสริมให้มีพลังให้มีความเป็นผู้นำให้คนฟังแล้วสะกด คุยกับเราแล้วสะกดเลยเนี่ยก็คือปรับที่ดวงตานะคะถ้าอยากจะได้เสน่ห์เมตตามหานิยมเนี่ยก็คือดาวศุกร์ก็จะเป็นคิ้วหางตามุมปากนะคะถ้าอยากจะได้เรื่องของความกล้าหาญกล้าตัดสินใจมีอำนาจนะคะ ก็คือจมูกนะคะแต่ถ้าอยากได้เรื่องของความจริงจังในการทำงานนะคะสามารถควบคุมได้เก็บเงินอยู่ก็คือโหนกแก้มนะคะคือดาวเสาร์นะคะถ้าเป็นดาวพุธก็คือปากอวบอิ่มการจัดฟันหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เสริมศักยภาพของดาวพุธได้เหมือนกันนะคะอ่าประมาณนี้คางก็จะเป็นดาวอังคาร
อืม
นะคะอ่าหน้าผากก็จะเป็นดาวเกตหรือดาวพระราหูด้วยก็ได้นะอ่าหน้าผากเนี่ยก็ให้เปิดรับเปิดกว้างดาวพฤหัสได้เหมือนกันนะคะอ่าประมาณนี้
โอเคค่ะ
ทีนี้จะเป็นเรื่องฤกษ์ละ
ใช่
อ่าสำหรับคนที่อยากจะทำศัลยกรรมเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกับความสวยความงามเลยคุณนัท
อืม ค่ะ
วันแรกเลยนะคะที่เอ่อต้องโฟกัสก็คือวันจันทร์
วันจันทร์ค่ะ
เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่เป็นตัวแทนของผู้หญิงนะแล้วก็เกี่ยวข้องกับความเมตตามหานิยมอ่ะอ่าเป็นที่สนใจเป็นที่รักใคร่ทำแล้วจะดูดีมีเสน่ห์นะคะก็คือให้เลือกวันจันทร์
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าในช่วงเวลาของวันจันทร์ก็จะเป็นตามที่ขึ้นให้อันนี้นะคะในช่วงเวลาเนี้ยคือช่วงเวลาที่คุณหมอลงมีดอ่ะ
อืม
จะไปจบตอนไหนก็อีกเรื่องนึงแต่ให้แบบคุณหมอลงมีดในช่วงเวลานี้ก่อน
อ่า ลงมีด อืม
อ่านะทีนี้ถ้าเป็นอีกวันหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นการฉีดฟิลเลอร์ไปทำหน้าอะไรให้สวยงามเป็นที่น่าสนใจเนี่ยที่น่าสนใจอีกวันหนึ่งก็คือวันศุกร์
อืม วันฉีดวันฉีด
อ่า อ่าถ้าไปทำจมูกจมูกอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เลือกวันศุกร์ก็ได้เพราะจมูกคือดาวอังคารใช่ไหมวันศุกร์ก็จะเป็นวันที่ดีกับดาวอังคารด้วย
ค่ะ
นะคะอ่าก็จะเสริมกันขึ้นไปนะคะอ่าแต่ถ้าสมมุติว่าอ่าช่วงเวลาก็ตามนี้เลยสำหรับวันวันศุกร์นะคะอ่าช่วงเวลาที่เราจะไปทำหน้าทำอะไรก็ในส่วนของวันศุกร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าไปทำเพื่อความสวยความงามจริงๆอ่ะวันศุกร์เนี่ยเป็นวันที่น่าสนใจมากๆ
อืม อืม
ทำครั้งเดียวแล้วส่วนใหญ่จะจบนะถ้าวันนั้นอ่ะมันไม่ได้ลงวันอริมรณะวินาศดาวจันทร์ไม่ได้เคลื่อนที่ผิดปกติจริงๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ครั้งเดียวจบ
ครั้งเดียวจบมาในวันศุกร์
ใช่อ่าจะทำจริงๆวันศุกร์เนี่ยทำได้หลายอย่างไม่ใช่แค่ทำจมูกจมูกนะทำปงทำปากไปสักปากไปสักคิ้ว
อ่า
อะไรต่างๆอ่ะคือทำวันศุกร์ได้เลย
อืม
สวยแน่นอนนะคะโดดเด่นแน่นอนสวยแน่นอนอ่าอยากสวยเหมือนดาราก็ไปทำวันศุกร์
อืม
ตามช่วงเวลาที่อาจารย์ให้ไปอืมแต่ถ้าสองวันนี้ไม่ได้ เป็นวันไหนได้อีกก็เป็นวันที่ไม่ใช่วันเสาร์อ่ะเอาง่ายๆวันเสาร์เท่าที่เจอมามีการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายครั้ง
อืม อืมจริงเหมือนเคสใหญ่ที่มาปรึกษา
อืม
อาจารย์วันนั้นเราก็แบบไม่ว่างจริงหมอไม่ว่างจริงตามใจหมอผลสุดท้ายถอดทิ้งค่ะ
อืม อืม อืม
อืม
จนตอนนี้ไม่รู้ใส่ได้หรือยังนะคะ
ใช่
คือวันวันเสาร์เนี่ยต้องเข้าใจว่าเขาทำเกี่ยวกับงานโรงงานอุตสาหกรรม งานอะไรที่มันหนักๆหน่วงๆนะคะ งานที่แบบไม่ได้เน้นความสวยความงามอ่ะ จริงๆมันเป็นอุตสาหกรรมเลย
อืม
หรือแม้กระทั่งเอ่อเกี่ยวกับเกษตรกรรมอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้เหมาะกับการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาจจะไม่เหมาะกับการทำศัลยกรรม
อืม
ถ้าเลือกได้ให้เลือกสองวันแรกก่อนก็คือวันจันทร์กับวันศุกร์ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะก็ให้เลือกวันกลางๆ ยกตัวอย่างเช่นวันพุธในช่วงเวลานี้ นะคะอ่าเวลาที่หมอลงมีดหรือเป็นวันพฤหัสในช่วงเวลานี้ นะคะอ่าที่ให้คุณหมอลงมีดเหมือนกันอ่าอันนี้ก็จะเป็นวันที่เหมาะสมในการทำศัลยกรรมได้หรือวันที่รองลงมาถ้าเป็นวันอังคารก็ในช่วงเวลานี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ วันอังคารเหมาะกับการลงมีดแทบจะทุกชนิดเหมือนกันโดยเฉพาะการผ่าตัดที่เป็นผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่เพราะจริงๆดาวอังคารเนี่ยเกี่ยวข้องกับมีดเกี่ยวกับ
อืม อืม
คม
อืม
เกี่ยวกับการผ่าตัดผ่าเจาะอะไรพวกนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะ เป็นวันที่ดีค่ะเป็นวันที่ดีในการผ่าตัดแต่อาจจะไม่ได้สวยงามเพราะฉะนั้นน่ะเอ่อถ้าเราอยากจะเอาแบบ เอ่อผ่าแล้วปลอดภัยอ่ะดาววันอังคารอ่ะได้ทีนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคุณหมอละ
อืม
เออว่ามีความเชี่ยวชาญอะไรมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เลือกช่วงเวลาที่อาจารย์ให้อันนี้ก็จะดีมากเหมือนกัน
อ
อืมื
มค่ะ
นี่เอาแบบนี้ก่อน ในวันที่อาจารย์ให้ไปเมื่อกี้มันจะมีวันจันทร์
ค่ะ
วันอังคารวันพุธวันพฤหัส
ค่ะ
แล้วก็ อ่ะที่ว่าเป็นวันกลางๆประมาณนี้นะซึ่งถ้าสมมุติว่าในปีนั้นนะคะจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราจะเอาเพิ่มความ
ผู อืม
แม่นยำนะคะก็คือวันนั้นต้องไม่เป็นกาลกินีจรปีของเราด้วยกาลกินีจรปีเป็นแบบไหนก็เอ่อลองไป search หาก็ได้นะคะโดยปกติเนี่ย ทุกคนจะมีหมดนะอ่าถ้าเกิดว่าคนเกิดวันพุธ กาลกินีของเราเนี่ยจะเป็นวันอังคารเพราะฉะนั้นน่ะคนเกิดวันพุธจะไม่สามารถผ่าตัดวันอังคารแล้วจะสวยได้นอกเสียจากว่าถ้าปีนั้นน่ะวันอังคารเป็นสีจรปีอ่ะเนี่ยผ่าตัดได้
อืม
คืออันนี้มันคือความละเอียด ไปอีกนะคะหรือถ้าใครอยากจะได้ฤกษ์ที่เป็นฤกษ์เฉพาะเจาะจงของตัวเองเนี่ยอาจจะทักหาอาจารย์นะคะอ่าเพื่อที่จะดูฤกษ์จริงๆโหอาจารย์หนูเจ็บครั้งเดียวหนูไม่อยากจะเจ็บอีกแล้วครั้งเดียวขอให้จบได้ไหมก็ได้ก็ทักมานะคะมาวางแผนในเรื่องของฤกษ์ผานาทีฤกษ์งามยามดีที่เราจะ
อืม
บางคนผ่าจมูกสองแสนก็มีนะเอาทีเดียวให้จบนะคะไม่ไม่ซ้ำซากนะ
ใช่ใช่ ใช่
ทักมานะคะอ่าแต่ถ้าไม่อยากทักมาเอาฤกษ์ตามนี้เลยก็ได้แล้วก็ไปดูฤกษ์อีกทีหนึ่งว่าเออเป็นเทวีฤกษ์ไหมตอนนั้นเป็นเทสาตีฤกษ์ไหมอ่า
อืม
แล้วก็ไปทำทลิตโทฤกษ์มหัทโนฤกษ์อะไรพวกนี้ก็ก็พอใช้ได้แต่เทวีฤกษ์เนี่ยดีสุดนะคะลองไปดูอ่าอาจารย์ฝากให้เท่านี้
อืม ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะสำหรับข้อมูลดีๆวันนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนที่กำลังจะไปดูไปเช็คไปเปลี่ยนซีรีส์ไปอัพซีรีส์หน้าเนี่ยสวยต้องบวกเฮงด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะคะเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ทุกอย่างคอนเทนต์ของเราที่เราสร้างขึ้นมาหรือใครมีอะไรอยากจะแนะนำเราเพิ่มเข้ามาอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเราก็จะทำคลิปดีๆแบบนี้นะคะให้ทุกคนเพราะฉะนั้นกดไลค์กดติดตามไว้นะคะเพื่อรับชมคลิปดีๆในครั้งถัดๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ภัสต์นะคะแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ